ไปสุดท้ายว่ายังไง มาดูนะครับผม คลิปตามหา Anubis เรามันจะเจอไหมในคลิปนี้ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AndyFreedom นะครับผมนะวันนี้อยู่กับผมนะครับอเนกเช่นเคยนะครับทุกคนนะวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Rox ครับผมใน อี พี ที่ สามสิบหก กันแล้วนะครับผมเลขสวยเนาะสามสิบหก นะครับวันนี้นะผมนะครับจะมานะครับผมทำการสุ่มการ์ดนะครับซึ่งเราจะมาตั้งเป้ากันนะครับการสุ่มนะครับเราจะต้องการการ์ดอะไรมาดูว่าการสุ่มของผมเนี่ยมันจะได้ไหมนะครับกับการจำกัดการสุ่มแค่สามครั้งดูนะครับมาลุ้นกันว่าผมนะครับจะได้การ์ดที่ผมต้องการหรือเปล่านั่นเองนะครับในงวดนี้นะครับผมนะตอนนี้ผมเล่นเป็น sniper สายคีอยู่เนาะทุกคนเนาะ ก็ผมนะครับต้องการการ์ด สายอาวุธนะครับผมนั่นคือ Anubis นั่นเองนะครับผมซึ่งจะอยู่ใน Dungeon Sphinx เนาะโอเควันนี้นะครับผมนะ เรานะครับผมได้ทำการเตรียม เหรียญแมวนะครับเช่นเคยนะครับผมไว้ทั้งหมดนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมในการสุ่ม การ์ดขั้นกลางนั่นเองนะครับผมสุ่มด้วยกันสามครั้งนะครับ ก็ผมขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่านะครับผมสุ่มการ์ดฟ้าหา Anubis ตอนที่หนึ่งแล้วกันนะครับผมถ้ามันจบคลิปนี้แล้วเจอก็คือจบนะเราก็จะไปหาการ์ดอื่นกันต่อนะ <laughs> โอเคครับผมนะ ก็อัปเดตนะครับผม status อาวุธนิดหน่อยนะผมก็อยู่บ้านนี้ครับผมบวกสี่บวกห้าอยู่เนาะก็นี่ครับผมทำการตีติดบวกห้านะครับผมมาโดยการ ลองหลายๆวิธีนะครับผมก็ดวงล้วนๆนะ <laughs> มาเดี๋ยวเราจะไปสุ่มการ์ดกันแล้วนะครับผมไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด subscribe นะครับขอกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนนะ มาเดี๋ยวเราจะอ้าวต้องลุกก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปที่ตู้กาชาเลยนะบัดนาวนะครับทุกคน ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะ มาสุ่มเนาะการ์ดขั้นกลางกันนะครับผมสำหรับผมนะการ์ดขั้นสูงก็ค่อนข้างจะใช้ไอตัว เพชรเออไม่ใช่โทษทีเหรียญแมวนะครับเยอะนะแล้วก็สิ่งที่เราต้องการเนี่ย แล้วจริงๆแล้วครับมันยังไม่ได้อยู่ในขั้นสูงนะครับผมโอเคนะครับผม มา อ้าวอ้าว นะครับผมเป็นอะไรไม่รู้ครับผมเน็ตน่าจะหลุดหรือเปล่าหรือเปล่า <laughs> โอเคเอาเอาหลุดรอบสอง มานะครับอ่ะทุกคนนะครับผมมาทำการสุ่มการ์ดนะครับทั้งหมดสามครั้งนะครับขั้นกลางใช้ครั้งละหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับผมมาสุ่มด้วยกันสามครั้งนะวันนี้โอเคครับผมช็อตแรกกดไปเลยนะครับไม่รอช้า ครับผมสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาครับผมชมใบแรกนะครับ skip ไปเลย ก็นะครับผมมาดูใบแรกกันนะครับรอบที่แล้วนะผมเปิด รอบไหนไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันเออรอบที่อัดคลิปไม่ติดนั่นแหละ <laughs> นะครับได้เปิดได้อนุบิสใบแรกเลยนะโอเค ขอนะครับผม มาดูกัน ว้าวชุกูนะครับผมอ่าฮะ ถ้าอ่านถูกอ่านผิดขออภัยนะครับผม อันนี้อ่านว่าโดกิบินะ โดเกเปล่าเหมือนอ่านว่าเกโดเกบิอ่านะครับอ่านถูกอ่านผิดขออภัยนะครับผมใบแรกนะครับผม ก็เป็นเกี่ยวกับเครื่องป้องกันเนาะลดสถานะการโจมตีธาตุนะครับผมทั้งหมดสามธาตุไม่เป็นไรนะครับผมต่อใบต่อไปมันต้องมาแล้วนะครับ มามา สไลด์สไลด์นะครับผม เขาบอกว่า touch screen นะครับผมวนรอบไข่สามรอบนะครับมันจะดวงดีนะครับทุกคน <laughs> จริงเปล่าไม่รู้ก็กดไปแล้วนะครับ โฮลอง กัน sleep นะครับผมกัน skill sleep นั่นเองนะครับผม ขอ sleep เปลี่ยนเป็น stun น่าจะดีกว่านะ <laughs> โอเคมาครับผมมาดูกันก่อนนะ ก็สองใบนี้นะครับยังไงก็น่าจะไม่มีใน นำเข้าอีกแล้วเนาะเดี๋ยวใบสุดท้ายลีลานิดนึง มาดูนะครับอันนี้อะไรอ่ะได้อะไรอ๋อได้ strength อ่าดีครับ ใส่ไปก่อน sleep อ่ะ สองใบแล้วเหรอผมเก็บถึงสองใบเมื่อเมื่อไหร่ มันขึ้นแล้วเหรอ เออพอใส่ไปปุ๊บ status ขึ้นเลยนะครับแล้วก็น่าจะไปซ้ำกับตัวไหนหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ส่วนใบนี้นะครับผมโดเกบิเนาะน่าจะอ่านว่าโดเกบิแหละนะครับลดนะครับผม damage ธาตุน้ำธาตุ undead นะครับผมธาตุพิษนะครับลงลงอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เราก็จะนำเข้าเหมือนเคยนะครับ อันนี้ได้อะไรเอ่ยอู้ เอส พี ดี ด้วยต้องกี่ใบอ่ะต้องสองใบขึ้นไปนะครับไม่เป็นไรใส่ไปเลยครับผม อีกใบหนึ่งโอ้โหมีโซฮีด้วยนะ ขั้นสูงหมดเลยนะครับก็อันนี้ขั้นต่ำอยู่ อืมนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> โอเคนะครับผมมา เปิดใบสุดท้ายกันนะครับผมไม่รีรอเยอะช้าอยู่อย่างใดนะครับผมเปิดออกไปก็ตามหา Anubis
Nice.
ใบสุดท้ายว่ายังไง มาดูนะครับผม คลิปตามหา Anubis เรามันจะเจอไหมในคลิปนี้ มดนะครับผมอืมเยี่ยมฮะ Final ได้ P Attack สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ Final P Pen อีก สามเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ อย่างที่เราบอกกันเนาะว่าเราจะครับผมจะไม่ย่อยการ์ดนะครับถ้าการ์ดไม่ซ้ำถ้าซ้ำถึงจะย่อยนั่นเอง นะครับเดี๋ยวเราไปนำการ์ดเข้ากัน อันนี้มีซ้ำไหมอ่ามีละหนึ่งอันอันนี้ถ้าเอานี้ได้ลด เวทนะครับ โอเคอันนี้ใส่อาวุธเนาะ โอเคครับผมได้แล้วนะครับผมลด M อืมมันก็มีขั้นต่อไปกันเรื่อยๆเนาะถ้าเราสะสมครบโอเคครับผม ในคลิปนี้ของเรานะครับได้สามใบมาก็คือไม่ได้ Anubis เลยเนาะถ้าได้มันก็จะง่ายไปนะครับผมแต่ตอนนี้ผมก็ฟาร์มตรง Anubis อยู่นะครับผมหวังว่ามันจะ drop นะถ้า drop ก็คือจบข่าวเลยนะขอบอก <laughs> โอเคครับผมวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะสุ่มกัน สั้นๆง่ายๆเร็วๆนะครับผมก็วันนี้นะครับผมมี กิจกรรมเนาะเปิดใหม่นะครับผมในวันที่ ยี่สิบ นะครับผมก็คือเป็น dungeon ของ Golden Tip Bug ผมครับผมนะระดับแบบอภิมหา Hell เลยนะครับผม นี่ครับผมนี่เป็นกุญแจเข้าดันนะครับผมระดับโรกันนั่นเองนะคือมันจะมีอะไรนะมี normal ใช่ไหม มี normal มีมี hard ก็คือยากนะครับผมอันนี้ระดับแบบอารมณ์แบบ hell นะครับผมโลกันนั่นเอง นะครับผมเราก็ นี่ครับผมหินตัวนี้นะครับ drop ได้จาก dungeon นะครับ นะแล้วก็สะสมครบสิบอันนะครับเราก็จะแลกได้ กุญแจนะครับผมโลกันได้หนึ่งอันนั่นเองนี่ครับผมน่าจะยากอยู่เพราะผมยังไม่ไหวนะเพราะว่าเขาต้องเอ่อ base level นะครับผมต้องเจ็ดสิบนะครับผมถึงจะลงได้นะครับผมซึ่งผมตอนนี้หกสิบเก้านะครับกับอีกประมาณห้าสิบเปอร์นะโดยประมาณห้าสิบสามเปอร์ประมาณนี้ครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ สุ่มกาชานะครับผมไปสามครั้งนะครับผมก็ยังไม่เจอ Anubis นะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับเดี๋ยวการสุ่ม เดี๋ยวผมขอเก็บเพชรชมพูก่อนนะเดี๋ยวเรามา ซื้อนะครับผมเหรียญแมวมาสุ่มกันว่าเราจะหา Anubis เจอใน กี่ อี พี ก็ไม่รู้นะครับผมกี่อีกกี่ อี พี ผมก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> โอเคครับผมทุกคนนะครับผมงั้นก็ ฝากครับผมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AndyFreedom ด้วยนะครับผมโอเควันนี้ผมอเนกครับขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนนะวันนี้ก็ ขอผมก็ขอให้ทุกคนนะครับผมนอนหลับฝันดีครับผมตื่นมาพบแต่สิ่งดีๆกันนะทุกคนนะ See you again ครับผมแล้วพบกันใหม่ครับ